นี่คือประวัติศาสตร์สั้นๆ ของวัฒนธรรมคาวบอย เป็นยังไงไปดู จุดเริ่มต้นของคาวบอยเริ่มต้นในช่วงปี 1519 ที่สเปนเดินทางไปถึงเม็กซิโก และเริ่มลงหลักปักฐาน การลงหลักปักฐานในบ้านป่าเมืองเถื่อนก็มักจะเป็นการสร้างฟาร์มและเริ่มเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหาร สมัยนั้นสเปนจึงเริ่มนำเอาวัวและม้าจากสเปนไปยังทวีปอเมริกา กิจกรรมการเลี้ยงวัวค่อยๆ ขยายตัวไปตามพื้นที่ใกล้เคียงในแถบเซาท์เวสต์ เช่น เท็กซัส แอริโซนา นิวเม็กซิโก เรื่อยไปจนถึงอาร์เจนตินา ดั้งเดิมคำว่าคาวบอยแปลมาจากภาษาสเปนคำว่า vaqueros หมายถึงหนุ่มเลี้ยงวัวที่ทำหน้าที่ดูแลฝูงวัวจากบนหลังม้า มักจะมีทักษะการใช้เชือกในการดูแลปศุสัตว์ คำว่า vaqueros เดิมไม่ได้มีนัยของอายุ แต่ด้วยในวัฒนธรรมของอเมริกัน การใช้คำว่า boy ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการเข้าทำอาชีพเลี้ยงวัว มักจะเริ่มต้นตั้งแต่สมัยวัยรุ่น เด็กหนุ่มมักจะเริ่มเป็นคาวบอยก็เมื่ออายุได้ราวๆ 12-13 ปี เริ่มต้นเรียนรู้ทักษะจำเป็นต่างๆ ก่อนจะเข้าเป็นคาวบอยแบบเต็มตัว และรับค่าจ้างได้ ในสหรัฐมีการใช้การเป็นคาวบอยเป็นส่วนหนึ่งในการนำคนพื้นเมืองเข้าสู่การเป็นพลเมือง ในโรงเรียนจึงมีการสอนวิชาเลี้ยงสัตว์และการใช้เชือก ปัจจุบันในแถบตะวันตกของอเมริกา ยังมีคาวบอยเชื้อสายอินเดียแดงที่มีไร่และปศุสัตว์เล็กๆของตัวเอง คาวบอยกับประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานในอเมริกา ในช่วงทศวรรษที่ 1980 เป็นช่วงที่อเมริกาพยายามบุกเบิกและหักล้างถางพงไปยังพื้นที่ทั่วประเทศ พื้นที่ตะวันตกถือเป็นพื้นที่ที่แล้งแค้นและขยายเขตแดนได้อย่างยากลำบาก ทั้งด้วยภูมิทัศน์แบบทะเลทราย และการมีกลุ่มทั้งคนพื้นเมืองและกลุ่มชาติต่างๆ ยึดครองอยู่ ในช่วงนั้นคาวบอยถือเป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญในการขยายพื้นที่ของอเมริกา กลุ่มคาวบอยทำหน้าที่ในการพาฝูงวัวเคลื่อนย้ายไปตามถิ่นทุรกันดารต่างๆ เป็นการขยายการตั้งรกรากและขยายธุรกิจการค้าขายไปในตัว การเลี้ยงวัวและต้อนวัวเป็นงานยากลำบาก ในฝูงวัวตัวหนึ่งมีวัวได้มากถึง 3,000 ตัว ในการควบคุมต้องใช้คาวบอยราวๆ 8-12 คนในการดูแล และแน่นอนว่าเส้นทางอันยาวไกลจากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองเต็มไปด้วยความแร้งแค้นและอันตราย ภาพจำที่เรามักเห็นว่าคาวบอยต้องเจอกับอินเดียนแดง ในความเป็นจริง สิ่งที่คาวบอยมักต้องเจอคือโจรที่จะมาปล้นวัวมากกว่า อาชีพคาวบอยในฐานะคนเลี้ยงวัวค่อยๆสิ้นสุดลงเมื่อสหรัฐเริ่มขยายอาณาเขตได้สำเร็จในช่วงปลายทศวรรษที่ 1890 หลังจากที่สงครามกลางเมืองยุติ และเริ่มมีการให้สิทธิครอบครัวที่ดิน เจ้าของที่ดินเริ่มมีการล้อมรั้วด้วยลวดหนาม และการทำปศุสัตว์แบบเร่ร่อนค่อยๆสูญหายลงไปในช่วงปี 1886 ถึง 1887 พื้นที่แถบตะวันตกของสหรัฐเผชิญกับฤดูหนาวรุนแรง ฝูงวัวในพื้นที่เปิดโล่งหนาวตายเป็นจำนวนมาก นักวิชาการเชื่อว่าฤดูหนาวนั้นทำให้ยุคของคาวบอยสิ้นสุดลง ทั้งนี้ถ้าชอบก็สามารถกดติดตามกด Subscribe กันได้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมซัมกุ๊กนะครับ ลงคลิปทุกวันเลย